ราคาของวัสดุที่แตกต่างกันสามารถท่องอยู่บนโลกในหลายพื้นที่ ซึ่งอาจนำมาซึ่งปัญหาการขาดแคลนของวัสดุ หรือการผลิตที่มีราคาแพงและยุ่งยาก หรือว่ามันจะเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าโลหะและอัญมณีล้ำค่าต่างๆ จะยังคงมีค่ามากที่สุดในโลก แต่มนุษย์โลกนั้นก็ยังพบวัสดุอีกมากมายที่มีคุณค่าในด้านอื่นๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Ranking-ing จะขอนำเสนอวัสดุที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งแม้เพียงไม่กี่กรัมก็สามารถทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้ เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่ลำดับ 10 โรเดียม เนื่องจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เราจึงเปรียบเทียบราคาของสิ่งที่มีค่าที่สุดกับทองคำโดยไม่ได้ตั้งใจ และในช่วงเวลาของการสร้างวิดีโอในสมัยแรกเริ่มนั้น ทองคำ1กรัมมีมูลค่าเท่ากับ 58 ดอลลาร์ หรือเงินไทยเกือบ 2,000 บาท มีโลหะมีค่าหลายชนิดที่มีค่ามากกว่าทองคำ เช่น แพลเลเดียม และอิริเดียม แต่โรเดียม 1 กรัมนั้นมีค่ามากที่สุด คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าโลหะแพลตินัมนั้นหายาก โดยเฉพาะที่มาจากโลหะผสมในโลหะมีค่าอื่นๆพ่วงเข้าไปด้วย แต่หลังจากผ่านไปหลายขั้นตอน แพลตินัมนั้นจะถูกสกัดออกมาก่อนจากทองคำขาว และนั่นจะทำให้เราได้อิริเดียมและโรเดียมในที่สุด ซึ่งต่อมามนุษย์ก็นำไปใช้ในการเคลือบเครื่องประดับทองคำขาว และใช้มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา และเคลือบกระจกดาราศาสตร์อีกด้วย กระนั้นเองมูลค่าต่อกรัมของมันอยู่ที่ 736 ดอลลาร์ หรือประมาณ 23,000 บาท ซึ่งก็คือเกือบ 13 เท่าของราคาทองคำนั่นเอง ลำดับ 9 ชาต้าหงเปา แหล่งมรดกโลกและเป็นพื้นที่สงวนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน เนื่องจากมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นพิเศษ ที่นี่คือเทือกเขาวู่ยี่ในประเทศจีนนั่นเอง ในช่องเขาแห่งนี้ การปลูกชาได้เริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 14 และชาอู่หลงที่มีชื่อเสียงหลายสายพันธุ์นั้น มีต้นกำเนิดมาจากพื้นที่ 125,000 ไร่ที่นี่ หนึ่งในชาที่มีค่าที่สุดคือ ชาต้าหงเปา ซึ่งมาจากต้นไม้ที่มีชีวิตทั้งหมด 6 ต้นในส่วนของอารามวัด พวกมันได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่หยดลงมาจากหินเป็นเวลากว่าหลายพันปี และนั่นนับเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่ชาต้าหงเปาได้ถูกประเมินจากวิธีการปลูก ในสถานที่แห่งนี้ซึ่งมีความสัมพันธ์กับต้นแม่พันธุ์ด้วย ชาต้นตำรับยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับคนรักชา และต่อมาในปี 2002 ก็ได้มีการขายชาประเภทนี้ โดยตั้งราคาขายที่ 20 กรัมในราคา 28,000 ดอลลาร์ ซึ่งแทบจะได้ไม่ถึง 3 ถ้วยด้วยซ้ำ ทำให้ราคาของชาต้าหงเปาจากต้นแม่ดังเดิมในปริมาณ 1 กรัมนั้น มีราคาอย่างน้อย 44,000 บาท โดยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา มูลค่าของมันอาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย ลำดับ 8 พิษจากสัตว์ มีสารพิษจากสัตว์มากมายที่มีค่ามากกว่าโลหะมีค่า โดยปกติแล้วสารพิษดังกล่าวจะมีค่ามาก เนื่องจากหายากสำหรับใช้ในทางการแพทย์ และแน่นอนความยากลำบากในการได้มานี้ทำให้งูทะเลทรายที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย มีมูลค่าสูงถึง 3,000 USD หรือ 94,000 บาทต่อกรัม แต่ถึงกระนั้นพิษของงูสีน้ำตาลในออสเตรเลียนั้นยังเรียกมูลค่าได้มากกว่า อยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ หรือ 125,000 บาทต่อกรัมนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีพิษของงูปะการังบางชนิดที่มีมูลค่า 4,000 ดอลลาร์เช่นกัน แต่ผู้ชนะในเวทีนี้คือผู้ไล่ล่าความตาย หรือแมงป่องเหลืองในอิสราเอล แมงป่องที่ต้องรีดนมทีละตัว และสัตว์ตัวเดียวนี้ให้พิษเฉลี่ยแค่ 1 มิลลิกรัม และกว่าที่เราจะได้ครบ 1 กรัมของมันมานั้น ต้องรีดนมพิษอย่างน้อย 1,000 ครั้ง ทำให้มันมีมูลค่าสูงถึง 8,800 ดอลลาร์ หรือ 275,000 บาท ลำดับ 7 พลูโตเนียม ใครที่สงสัยว่าจะมีสารกัมมันตภาพรังสีอยู่ในรายชื่อนี้ก็ไม่ผิด เพราะพลูโตเนียมเป็นหนึ่งในวัสดุที่มีราคาแพงที่สุดในโลก โลหะสีเทาเงินเป็นองค์ประกอบที่ถูกทำขึ้น และเกี่ยวพันกับการใช้งานในการผลิตของระเบิดปรมาณูขนาดใหญ่ครั้งแรกได้สำเร็จ ทั้งนี้รวมไปถึงมีไอโซโทปทั้งหมด 20 ไอโซโทปที่แตกต่างกัน และความต่างนี้เองทำให้เกิดโครงสร้างโมเลกุล 6 แบบ ซึ่งทำให้การสกัดจากวัสดุอื่นทำได้ยากและมีราคาแพง ไอโซโทปที่หลากหลายเหล่านี้ถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ เชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปฏิกรณ์ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็ก เช่นในเครื่องกระตุ้นหัวใจ มูลค่าของไอโซโทปแต่ละแบบและโครงสร้างที่แตกต่างกันไปตามปริมาณกรัม สามารถสร้างมูลค่าตั้งแต่ 4 ถึง 20,000 ดอลลาร์ ซึ่งมีค่ามากถึง 625,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ลำดับ 6 เอคูลิซูแมบ ตัวต่อไปในรายการนี้อาจสร้างความประหลาดใจ เพราะมันคือยาที่ใช้ในการรักษาโรคร้ายแรงที่หายาก เอโคลิซูแมบวางจำหน่ายในตลาดภายใต้ชื่อแบรนด์ Soliris เป็นแอนติบอดีโคลนที่มีคุณสมบัติในการจับกับโปรตีนในเลือด เราไม่ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากเป็นความลับมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สำหรับบริษัทยาที่จัดจำหน่าย Soliris ใช้ในการรักษาโรคเลือดร้ายแรง 2 โรค และความผิดปกติของระบบประสาทที่ทำให้เกิดการอักเสบของไขสันหลังและเส้นประสาทตา การรักษาด้วยยาที่แพงที่สุดในโลกอาจมีราคาสูงถึง 500,000 ดอลลาร์ต่อปี เรามาดูราคากันเลยค่ะ สารออกฤทธิ์ในโซลิลิสปริมาณ 1 กรัมมีราคาถึง 21,000 ดอลลาร์ หรือเกือบ 660,000 บาท อย่างไรก็ตาม ยาดังกล่าวจุดประกายให้เกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ขึ้นในปี 2015 เมื่อนักวิจัยได้ออกมาเปิดเผยว่า ต้นทุนในการผลิตแอนติบอดีที่ใช้ในยาอย่างโซลิลิสนั้น มีมูลค่าน้อยกว่าราคาตลาดมาก ลำดับ 5 ทริเทียม ทริเทียมเป็นไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีของไฮโดรเจน ซึ่งนิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน 2 ตัว แทนที่จะเป็นโปรตอนเดียว มันเป็นวัสดุที่หายากมากตามธรรมชาติ รังสีคอสมิกที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ สามารถสร้างไอโซโทปได้ด้วยปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งมันไม่สามารถใช้ได้ในทางปฏิบัติ แต่สามารถถูกผลิตขึ้นได้ด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียส นอกจากนี้มันยังสามารถนำมาใช้ในนาฬิกาส่องสว่าง ป้ายทางออกสีเขียว ถูกใช้ในการตรวจสอบไอโซโทปทางการแพทย์ เป็นเชื้อเพลิงในการยิงโรงไฟฟ้าฟิวชั่น และระเบิดไฮโดรเจนได้อีกด้วย แต่ในขั้นตอนการผลิตนั้นเป็นเรื่องยาก มันมีราคาแพงและต้องใช้พลังงานมาก สำหรับอัตราการผลิตต่อปีจะได้ประมาณ 400 กรัมเท่านั้น แต่เนื่องจากความต้องการทั่วโลกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับการบำรุงรักษาอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ที่เก็บสะสมไว้ ทำให้มันมีมูลค่าต่อกรัมอยู่ที่ 30,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 940,000 บาท ลำดับ 4 อัญมณี ไม่ใช่ว่าทุกรายการจะถูกเหมารวมว่าเป็นอัญมณี เราจึงได้รวบรวมมันไว้เป็นหมวดหมู่เดียวในรายการของอัญมณีที่แพงที่สุด จะอธิบายให้ฟังกับความหลากหลายและมูลค่าของอัญมณีเหล่านี้กัน เรามาตามกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง อัญมณีนั้นเป็นแร่ธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งหายาก โดยเฉพาะความแข็งและสวยงามของมัน เพียงพอสำหรับมนุษยชาติที่จะนำมาเพิ่มคุณค่าพิเศษให้แก่พวกเราได้ ตัวอย่างเช่น หินทาไฟเป็นหินสีม่วงอมชมพู ซึ่งถูกค้นพบในปี 1945 และปัจจุบันเพียงแค่กรัมเดียวค่าของมันก็อยู่ที่ 10 ถึง 20,000 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 300 ถึง 630,000 บาท อัญมณีชิ้นต่อไปชื่อว่าเบนิโตไนท์เป็นหินสีน้ำเงินที่มีราคาสูงถึง 20,000 ดอลลาร์ต่อกรัม ถัดมาเป็นหิน Red Beryl หรือเรียกว่า Big Bite เป็นหินสีแดงซึ่งมันสามารถเพิ่มมูลค่าในตัวเองได้สูงมากถึง 50,000 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,560,000 บาทเลยทีเดียว แต่ราคาที่มูลค่าสูงนั้นย่อมตกแก่ชิ้นที่มีคุณภาพสูงเท่านั้น ซึ่งได้แก่หินที่เรียกว่าอเล็กซานไดรต์มูลค่าที่สูงนี้อาจมีราคาพอๆกับเซอแรนดิไบต์ซึ่งมูลค่าต่อกรัมสูงถึง 90,000 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยที่ 2,800,000 บาทเลยทีเดียว แต่ที่สุดแล้วพลอยที่ราคาแพงและหายากที่สุดอันดับ 3 ของโลก เรียกได้ว่า Grandidierite ซึ่งเป็นหินสีเขียวอมฟ้าที่ค้นพบในปี 1902 และจะพบได้มากสุดที่ประเทศมาดากัสการ์เท่านั้น มีมูลค่าสูงเกิน 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งมูลค่าไทยอยู่ที่ 3,120,000 บาท
ลำดับ 3 เพชร เชื่อว่าทุกคนต้องคิดอยู่ในใจตั้งแต่แรกอย่างแน่นอนว่าเพชรต้องติดอันดับของเราด้วย ซึ่งเพชรนั้นก็เป็นพลอยที่ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียว โครงสร้างที่ทำจากคาร์บอนทำให้มันมีคุณสมบัติพิเศษทางกายภาพและทางเคมี แร่ธาตุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นหายากที่สุด ซึ่งการยกอันดับ 3 ให้นั้นเป็นเพราะมันมีคุณค่าและความสำคัญต่อการใช้ในอุตสาหกรรมอย่างแน่นอน นอกเหนือจากเครื่องประดับนั้นแล้ว เมื่อเทียบกับอัญมณีอื่นๆ เพชรนับเป็นหนึ่งในอัญมณีที่พบมากที่สุด แล้วอะไรที่ทำให้พวกมันมีค่าล่ะคำตอบแรกและชัดเจนที่สุดคือ เพชรนั้นมีจำนวนมากก็จริง แต่ไม่ได้มีคุณภาพที่เท่ากัน ราคาของหินที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก ตามความบริสุทธิ์ ขนาด สี และการขัดเงา แม้ว่าเพชรสีต่างๆ จะถูกทำให้มีค่าอย่างแท้จริงจากความหายาก แต่เบื้องหลังที่เรียกว่าเพชรธรรมดานั้น มีกระบวนการที่มีอายุมากกว่า 100 ปีเลยทีเดียว และแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทเดอเบียสได้ถูกก่อตั้งในแอฟริกาใต้เมื่อปลายศตวรรษที่ 19 ปัจจุบันบริษัทเดอเบียสมีสาขาอยู่ใน 25 ประเทศ และในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ด้วยการพูดเกินจริงเล็กน้อย ทำให้เขานั้นได้เป็นเจ้าของการขุดเพชรทั้งหมดของโลก พวกเขาครองราคาและตลาด ต่อมาในช่วงปลายทศวรรษ 1940 ได้มีการเปิดตัวแคมเปญการตลาดที่เชื่อมโยงเพชรเข้ากับแหวนหมั้น ทำให้เกิดความต้องการที่จะครอบครองเพชรนั้นเพิ่มสูงมากขึ้น และไม่ได้ลดลงจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าในปัจจุบันเดอเบียสจะสูญเสียตำแหน่งทางการตลาด แต่ราคาเพชรก็ยังคงอยู่ในระดับสูง เนื่องจากความต้องการยังคงอยู่ในระดับที่ไม่น่าเชื่อ ราคากรัมหนึ่งอยู่ที่ระหว่าง 9 ถึง 60,000 ดอลลาร์ หรือเรียกได้ว่ามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้าน สีของเพชรเช่นสีชมพู สีม่วง สีเขียว และสีน้ำเงินอาจมีราคาแพงกว่านี้ และมูลค่าที่สูงที่สุดนั้นตกเป็นของเพชรสีแดง ราคาของเพชรที่หายากที่สุดสามารถสูงถึง 5 ล้านดอลลาร์ต่อกรัม เมื่อเทียบเท่ากับเงินบาทอยู่ที่ 150 ล้านบาทเป็นอย่างน้อย ลำดับ 2 Painite แม้ว่ามันจะไม่ใช่เพชรสีแดง แต่ราคาเฉลี่ยของเพชรนั้นได้ถูกนำหน้าด้วยพลอยที่เรียกว่า Painite มันคือบอเรตซึ่งเป็นโมเลกุลที่ประกอบด้วยโบรอนและออกซิเจนโดยธรรมชาติ ซึ่งได้มีการแยกแยะแร่ธาตุที่มีทั้งหมด 120 โบเรตและ Painite นั้นก็เป็นโมเลกุลที่หายากที่สุด คุณค่าของหินสีส้มหรือสีน้ำตาลแดงนั้น มาจากความหายากและขุดได้ที่เดียวในโลก มีการค้นพบหินก้อนแรกในพม่า ช่วงต้นทศวรรษ 1950 และแม้ว่าจะมีการค้นพบหลายชนิด และมีชิ้นส่วนหลายพันชิ้นโผล่ขึ้นมา แต่มีเพียงประเทศเดียวในตอนนี้ คือประเทศเมียนมาที่สามารถพบ Painite ซึ่งอยู่ในบริเวณภูมิภาคเล็กๆในเมียนมาเท่านั้น เหตุผลหลักสำหรับความหายากคือ มันมีเซอร์โคเนียม ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วแทบจะไม่สามารถสัมผัสกับโบรอนได้ วัสดุที่มีสภาพดีและมีคุณภาพดีนั้นมีไม่มาก ในบรรดาหินที่ค้นพบซึ่งมีมูลค่านั้นได้พุ่งมูลค่าต่อ 1 กรัมถึง 300,000 ดอลลาร์ หรือเกือบถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ลำดับ 1 แคลิฟอร์เนียม องค์ประกอบที่ 98 ของตารางธาตุคือแคลิฟอร์เนียม มันถูกสังเคราะห์ขึ้นครั้งแรกในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้ดำเนินการในแคลิฟอร์เนียอีกต่อไป เหตุเกิดในปี 1950 และยังได้รับชื่อให้เป็นเกียรติแก่รัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เนื่องจากมีการแผ่รังสีนิวตรอนที่แรงมาก ใช้ในการเริ่มต้นของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ในเครื่องวัดที่เกี่ยวข้องกับรังสี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยมะเร็งสมอง ที่การรักษาด้วยรังสีธรรมดาไม่ได้โดยการพิสูจน์นั้นเพียงพอที่จะสามารถสรุปได้ว่าการผลิตองค์ประกอบเทียมที่มีกัมมันตภาพรังสีสูง และยุ่งยากนี้ทำให้มันมีราคาแพงที่สุดในโลก แคลิฟอร์เนียมนั้นสามารถผลิตได้ในเครื่องเร่งอนุภาค และผลิตในปริมาณที่น้อยมาก ซึ่งขั้นตอนและกระบวนการผลิตแร่นี้เกิดจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียสบางประเภทเท่านั้น ปัจจุบันมีห้องปฏิบัติการ 2 แห่งในโลกที่ผลิตแร่นี้ แห่งแรกคือในสหรัฐอเมริกา และแห่งที่ 2 คือในรัสเซียโดยปริมาณที่ผลิตจากห้องปฏิบัติการทั้งสองนี้นั้น น้อยกว่าครึ่งกรัมต่อปี ถ้าผลิตได้เต็มกรัมนั้นจะมีต้นทุนประมาณ 27 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตกราวๆ 850 ล้านบาท หากคุณชอบวิดีโอสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งติดตามช่อง Ranking-ing เพื่อติดตามเนื้อหาล่าสุดของเรา แล้วอย่าลืมบอกเราในคอมเมนต์นะคะ ว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันเหมาะที่จะมีมูลค่าสูงสุดสำหรับคุณ จาก 10 อันดับของเราในวันนี้ค่ะ